สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ 31 กรกฎาคม ถึงวันที่ 6 สิงหาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นคืนนะคะ การเริ่มต้นใหม่ การที่มีการเติบโตขึ้นอย่างช้าๆนะคะ การกลับตัวกลับใจ การตื่นขึ้น หรือการรับรู้ข่าวสารเรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ เรื่องของการงานสัปดาห์นี้นะคะ ถือว่ามีโชคมีลาภนะคะ มีข่าวดีเรื่องการงานเกิดขึ้นได้ ใครที่ตกงานกำลังมองหางานก็จะได้งานที่ถูกใจนะคะ ส่วนงานที่ทำประจำอยู่จะมีความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่ หรือว่าราบรื่นมากขึ้นนะคะ ส่วนท่านที่ทำธุรกิจก็จะดึงดูดความสำเร็จ ส่วนใครที่ต้องการมองหาลูกจ้างลูกน้องนะคะ บริวารที่มาช่วยเหลืองานต่างๆ ช่วงนี้ก็จะมีคน ที่เข้ามานะคะ เปิดตัวเปิดใจหรือเข้ามา ทำงานกับเรามากขึ้นนะคะ เรื่องของการเงินถือว่าดีขึ้น รายรับเพิ่มขึ้นเห็นได้ชัดนะคะ รายจ่ายช่วงนี้ค่อนข้างทรงตัว ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยที่ป่วยก็จะได้ยาดีรักษา ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์พบรักที่ถูกใจนะคะ เป็นสัปดาห์ที่เหมาะกับการตัดสินใจนะคะ เปิดเผยความในใจเกิดขึ้น ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักช่วงนี้ราบรื่นลงตัว บางคู่อาจจะมีเกณฑ์ประกาศข่าวดีร่วมกันนะคะ หรือการต่อเติมตกแต่งบ้านเรือน การเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือมีเรื่องเซอร์ไพรส์ระหว่างการเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ